สะเก็ดดาววันนี้มาดูลีลาการซ้อมคิวบูของหนุ่มป๋อกับหนุ่มอ้ำในกองละครคู่เดือด งานนี้หนุ่มป๋อก็งัดลีลามาสู้กับหนุ่มอ้ำเต็มที่ แต่ก็ไม่วายปล่อยลีลาขำๆมาให้ได้อมยิ้มกันด้วย
ทีนี้ เวลาถ่ายจริงๆมันจะเร็วกว่านี้นิดนึง
หลังจากซ้อมคิวบูกันเสร็จทั้งสองหนุ่มก็มาปล่อยมุกกับเหยี่ยวข่าวของเราให้ได้ฮากันอีกด้วย
เรื่องนี้พี่ป๋อจะแพ้พี่อ้ำที่ไหนคะ
กับสีผิวนี่แหละแพ้ตรงเนี้ยสีผิวนี่แหละแพ้ตรงเนี้ย
ไอ้สปอตไลท์ข้างหลังนี่จัดไว้ให้พี่ป๋อเลยใช่ไหม
ของปอคนเดียวอ้ำไม่เกี่ยวปอคนเดียวอ้ำไม่เกี่ยว เพราะอ้ำ
เราจะทำเรื่องนี้เป็นขาวดำเรื่องนี้เป็นขาวดำครับจะได้ไม่ต้องมีคนรู้ว่าอะไรยังไง
จะถามทำไมเนี่ย
ทีนี้